Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çar.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขและความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงมุสลิมวันนี้นะครับทางสถานีโทรทัศน์ ที เอ็ม ที วี วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ซึ่ง บรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนั่นก็คือการที่ได้มาพูดคุยนะครับกับ บรรดาคณะผู้บริหารนะครับของโรงเรียนจริยศาสตร์อิสลามนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา และในวันนี้นะครับครูครูแอร์นะครับได้ติดต่อให้ทางทีมงานรายการมุสลิมวันนี้นะครับได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่เนื่องจากว่าโรงเรียนแห่งนี้ถือว่า เป็นโรงเรียนที่ได้ให้การสงเคราะห์แก่เด็กกำพร้าเด็กอนาถานะครับและก็ได้มีการจัดการเรียนการศึกษา ที่ถือว่าเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวนะครับและวันนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับอาจารย์นูรุดดีนสาริมิงนะครับ ซึ่งเป็นผู้ เป็นโต๊ะครูนะครับและก็เป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนแห่งนี้ก็จะได้มาพูดคุยกันนะครับถึง หลักสูตรการเรียนการสอนนะครับที่นี่ว่าเป็นอย่างไรตลอดจนการให้การสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กยากจนที่นี่นั้น มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับที่ทำให้เด็กเหล่านี้ได้มีโอกาสในการเรียนการสอนนะครับตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
ตอน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้มีโอกาส ช่วงนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทาง ที เอ็ม ที วี ที่ให้สำคัญนะครับกับโรงเรียนจริยศาสตร์อิสลามในวันนี้ นะครับ โรงเรียนจริยศาสตร์อิสลามเป็นโรงเรียนวะกัฟอัม
ครับ
นะ
หมายถึงยังไง
หมายถึงว่าเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นวะกัฟ
ครับ
นะเป็นวะกัฟอัมวะกัฟมีสองอย่างมีวะกัฟคอสกับวะกัฟอัม
ครับ ครับ
ของเรานี่อยู่บนพื้นที่วะกัฟอัม แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนี้ก็เป็นวะกัฟอัมที่พี่น้องบริจาคมาในพื้นที่ประมาณสิบเจ็ดไร่นะครับสิบเจ็ดไร่
ครับ
ก็ทั้งหมดที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดก็เป็นวะกัฟอัมนะครับ
อืมครับ
โรงเรียนก็เปิดโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน ประเภทโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามนะครับ แต่ว่าหลักสูตรของเรานี่มีสามหลักสูตรด้วยกัน
ครับ
คือหลักสูตรสามัญศึกษาเรียนม หนึ่งถึงม หก หลักสูตรอิสลามศึกษาเรียนตั้งแต่อิบติดาอีถึงซะนาวี แล้วก็มันจะมีหลักสูตรเลือกที่นักเรียนจะเลือกในภาคค่ำและภาคเช้า
ครับ
คือหลักสูตร หลักสูตรสี่เจ็ดคือหลักสูตรสถาบันปอเนาะ
ครับ
กับหลักสูตรตะฟิซนะสอนฮะฟิซนักเรียนนี่ส่วนนี้จะแบ่งสองนะครับ แต่ทุกคนจะต้องเรียนอิสลามศึกษาและก็เรียนสามัญศึกษานะครับ อันนี้ระบบสรุปง่ายๆ ทีนี้สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนที่นี่เป็นนักเรียนที่อยู่ประจำนะครับเป็นนักเรียนอยู่ประจำแล้วก็โรงเรียนสงเคราะห์นักเรียนนี่ ทุกอย่างนี่ฟรีหมดนะครับนอกจากสิ่งที่รัฐบาลให้เรียนฟรีสิบห้าปีแล้ว สำหรับนักเรียนที่อยู่ที่นี่อาหารนะสามมื้อฟรี ที่พักฟรี ค่าไฟฟรีทุกอย่างนักเรียนไม่ได้จ่ายอะไรเลยแม้แต่ค่า ค่าลงทะเบียนเรียนก็ยังไม่จ่ายไม่รับไม่มีธรรมเนียมธรรมเนียมค่าธรรมเนียมใดๆ ที่เราเก็บ เพราะว่าเราตั้งใจว่าจะสงเคราะห์โดยอันดับหนึ่งก็คือเด็กกำพร้านะครับแต่เด็กกำพร้าจะหามา ให้เท่ากับได้หนึ่งโรงเรียนหนึ่งมันก็ยากเพราะเด็กกำพร้าก็ส่วนมากเขามีผู้ดูแลนะครับ บางทีก็มีฐานะ อันดับสองก็คือเด็ก เด็กยากจนและก็เด็กขัดสน และอยู่ที่นี่ณวันนี้นะครับก็ประมาณ นักเรียนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณนะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคน แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่พักร่วมอยู่ในนี้ก็ประมาณสองร้อยชีวิต ที่จะอยู่กับโรงเรียนแบบได้รับสงเคราะห์จากโรงเรียนนะครับ
คือหมายถึงทั้งทั้งหญิงทั้งชายรวม
ทั้งหญิงทั้งชายนะครับหญิงก็ร้อยกว่าคนนะครับแล้วก็ชายก็ ผู้หญิง ประมาณเจ็ดสิบคนนะครับ อยู่อยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันนะครับครับแต่ว่ามีที่ละหมาดที่อิบาดะห์ต่างหากนะผู้หญิงมัสยิดต่างหากผู้ชายมัสยิดต่างหาก
อ๋อมีมีการแยกกัน
มีมีการแยกกัน
เวการละหมาดหมายถึงว่า
เวลาละหมาดแยกครับชายหญิงเพราะว่าหลังละหมาดทุกครึ่งชั่วโมงหลังละหมาดคือการอ่านกุรอาน หลังหลังหลังละหมาดครึ่งชั่วโมงนี่คือนักเรียนจะท่องกุรอานอ่านกุรอานกัน
หมายถึงทุกเวลาละหมาด
ทุกเวลาครับ
ทั้งเวลา
ครับครับทั้งเวลา ครับ ทีนี้ รายได้ที่มาที่นี่ส่วนมากจากพรรคพวกนะครับ ได้ร่วมมือนักศึกษาสมัยที่ผมเป็นอาจารย์อยู่มอก็นักศึกษา ที่เรียนวิชาโดยเฉพาะเรียนวิชามุสลิมเวนะฮะได้ได้มีส่วนร่วมในการหารายได้สร้างอาคารสร้างอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับก็ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราให้ก็ให้ให้กับเราที่อยู่ที่นี่ ส่วนอาหารการกินเด็ก ชีวิตกว่าสองร้อยกว่าชีวิตอยู่ที่นี่เรียนกินสามมื้อนี่ ถ้าใครถามว่าเอาเงินมาจากไหน
ใช่กำลังถามว่าเดี๋ยวเอาเงินมาจากไหน
เพราะว่าเงินนี่ผมตะวักกัลอัลลอฮ์ คือมอบให้อัลลอฮ์ผมเป็นคนทำหน้าที่ตรงนี้ดูแลอย่างดีแล้วก็โดยความหวัง ความเมตตาจากอัลลอฮ์แล้วก็มาจริงๆครับณวันนี้นี่กิน เงิน วันละกระสอบนะ
ข้าวสาร
ข้าวสารกระสอบมือละประมาณถ้า สองพัน ก็คือสามมื้อนี่ก็เอาละเฉลี่ยวันละวันละประสามพันนะถ้า สามพัน เดือนนึงก็ เก้าหมื่นใช่ไหมก็ประมาณนั้นนี่นี่เงินมาจากพี่น้องที่ศรัทธาที่เห็นด้วยกับที่ผมทำบางคนก็รู้จักและจากที่รู้จักก็บอกให้กับคนที่ไม่รู้จักมาช่วยกัน กับลูกๆที่นี่นะครับ เช่นในเคสเดือนรอมฎอนเนี่ย เขาจะเอาข้าวสารมาเยอะสามารถสต็อกไว้รับประทานได้อีกสี่เดือน
อืมครับผม
นั้นนั้นไม่ได้รวมเงินนะเพราะเงินส่วนของเราก็เข้าบัญชีสงเคราะห์
ครับ ครับ
ในส่วนเงินอุดหนุนรัฐบาลก็ของรัฐบาล
ครับ
ทีนี้ถ้าใครมาให้เงินที่นี่ผมจะแบ่งออกเป็นสามส่วน หนึ่งส่วนที่เป็นวอกัฟยาริยะห์ คือซื้อปูนซื้อทรายที่จะทำทุกอย่างที่ยังค้างอยู่นี่นะ
ครับ
ก็อันนี้ จะให้สมมติว่าพกเงินมา สามพัน
ครับ
ผมว่ามีเงินที่จะให้คือเด็กกำพร้าให้เขามีโอกาสถือเงิน
ครับ
นะจะให้เด็กกำพร้าเท่าไหร่เขาให้มาผมก็เอาจำเด็กกำพร้านี้ไปหารกับเงินที่ให้ผมก็ให้เงินกับเด็กเลย
อ๋อครับ
ให้เงินกับเด็กเลย
ครับ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเงินเงินครัวกลางอันนี้สำหรับให้ให้ให้เด็กทุกคนที่อยู่ในนี้ได้รับบริโภค ในเรื่องของอาหารก็ให้อีกส่วนหนึ่งดังนั้นผมเวลาใครเอาเงินมานี่ก็จะอยากจะให้เขาเขาทำทั้งสามส่วน อย่างนั้นยาริยะวอกัฟยาริยะซื้อปูนซื้อทราย
ครับ
ซื้ออิฐนะให้เขาทำด้วยแล้วก็ให้เด็กกำพร้าอย่างน้อยถ้าจะน้อยก็ให้เด็กกำพร้าสามารถสัมผัสตัวเงินนะ
ตัวเงินได้
ที่ได้จากการบริจาคของผู้ศรัทธาเนี่ย
ไม่ไม่ใช่มีเฉพาะยอดอย่างเดียว
ไม่ใช่เฉพาะยอดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ให้แล้วพอเขากลับผมจะเอาเรียกเด็กมาเอาหาเลย
ครับ อ่า
นะแล้วก็ส่วนอาหารกลางก็ให้เท่าไหร่ก็เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ เออจำนวนเด็กกำพร้านี่มีอยู่ประมาณประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ตอนนี้ตอนนี้เด็กประมาณสามสิบคน สามสิบคนนี่อยู่ดีกว่าเพื่อนนะ
อ๋อฮะ
เพราะว่ามีวันก่อนของยมทเขามีงบสร้างสร้างสร้างที่พักกับเด็กกำพร้า
ครับ
เขาก็บอกว่าสร้างนี่เพิ่มให้ดูให้สวยปูพื้นฉาบผิวอย่างดีตอนนี้เด็กกำพร้ามีสองห้องนะ มีสองห้องหกคูณแปด เอาสี่คูณหก สี่คูณหก สองห้องของผู้ชาย
ครับ
อยู่สวยข้างหน้าก็มีปูโมเสกเรียบร้อยสวยกว่าเพื่อน
อ่า ห้องตอนพักเนี่ยหมายถึงว่าที่ที่พักเนี่ยที่พักเด็กเนี่ยหอพักเด็กเนี่ย
อ่าครับ
มีการแยกกันนะฮะระหว่างระหว่างเด็กกำพร้ากับเด็ก
อ่าตอนนี้แยกเพราะว่าเพราะว่าคนคนมาสร้างที่เด็กกำพร้าเขาบอกทางสร้างที่ดีๆให้เด็กกำพร้าอยู่ก็ต้องแยก
อ๋อ ครับ ก็ใช่
เพราะว่าแต่เด็กบางครั้งบางคนก็ไม่อยากจะอยู่ไป
เป็นการทดแทนหรือเปล่า เป็นการทดทดแทนเด็กกำพร้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้เผื่อเขาขาดความอบอุ่นที่บ้านเป็นนโยบายเขา
ก็ก็เป็นเป็นนโยบายมาเป็นนโยบายของของคนที่มาบริจาค
อ๋อครับครับ
อ่าเป็นเป็นการทดแทนคืออยากจะให้เด็กกำพร้าอยู่แบบอยู่ดีๆนะแบบนั้นก็ละฮัมดุลิลละคนอื่นไม่ได้ช้า
ครับครับ ครับ
แต่เด็กกำพร้าบางคนก็ชอบอยู่กับเพื่อนเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เขาไปอยู่อีกห้องนึงนะครับ
อ๋อครับก็เป็นการสลับสับเปลี่ยนก็เป็นบรรยากาศของเด็กๆปะเนาะนะครับ
สลับสับเปลี่ยนกัน ครับครับ
ครับผม
ก็เด็กจะอยู่ที่นี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงปิดวันเดียวครับปิดวันศุกร์วันเดียวให้เด็กพักผ่อนกลับบ้านไม่ได้ต้องครบเดือน
ครับ อืม ครับอ๋อเดือนหนึ่งกลับบ้านได้ครั้งหนึ่ง
เดือนได้ครั้งหนึ่งไม่ใช่กลับทุกอาทิตย์
ครับ
นะเดือนละ
แล้วเด็กส่วนใหญ่ที่นี่นี่เป็นเด็กที่ไหนเป็นเด็กในจังหวัดสงขลาหรือว่ามีจังหวัดอื่นไหม
เด็กจังหวัดสงขลาเด็กสบายเยอะนี่มากกว่าเพื่อน
ครับ
เด็กจังหวัดสงขลาจังหวัดยะลาก็เยอะนะตั้งแต่บางลางมาก็มีนะ
ครับ
แล้วก็เด็กปัตตานีก็มีนะครับ
ครับ
ก็อย่างน้อยก็ ยะลานราธิวาสสงขลาส่วนมากก็ตอนนี้เป็นเด็กสงขลาเพราะตั้งใจมาอยู่ที่นี่อยากจะอยากจะให้พี่น้องสงขลา เป็นเป็นเป้าหมายนะแต่ว่า
อ๋อ ครับ
ก็ก็ก็ที่อื่นก็มาแต่ตอนนี้ก็สงขลาเยอะ
ครับ
ส่วนมากในอำเภอสบายย้อยมากกว่าเพื่อนครับ
ครับ แล้วเกี่ยวกับเรื่องของที่อาจารย์ว่าหลักสูตรการเรียนการการสอนอะไรแบบนี้เห็นว่าได้มีการพัฒนาเป็นยังไงบ้างมีการสอนกีตาร์มีการสอนตัฮฟิซ แล้วมีอะไรไหม
ครับ ก็หลักสูตรอิสลามศึกษานี่หลักสูตรสามหลักสูตรหลักสูตรสามัญก็ตามหลักสูตรห้าหนึ่งนะ
ครับ
อันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์เด็กสอบเอนทรานได้
ครับ
นะเข้ามหาวิทยาลัยมอเข้าราชภัฏสงขลาเข้ายะลา ก็นี่เป็นหลักสูตรสามัญอันนี้แน่นอนต้องทำตามเกณฑ์ระเบียบของกระทรวง
อ่า
เพราะเขาตรวจสอบดูแลประเมินผลอันนี้อันนี้ชัด
ครับ
แล้วก็หลักสูตรอิสลามศึกษาเนี่ยอาจารย์ใช้หลักสูตรสี่หก สี่หกหลักสูตรของกระทรวง
ครับ
นะถึงระดับสนาวี นะสอนเราสอนช่วงบ่ายซึ่งจะต่างกับโรงเรียนในจังหวัดต่างๆเขาจะสอนผสมผสานกัน แต่ที่นี่ชัด
อ่า
เวลาสามัญก็คือสอนสามัญศาสนาก็คือศาสนาพอเวลากลางคืนเป็นหลักสูตรเสริมนะพอหลังกลางคืนเรียนกิตาเรียนเรียนฮะฟิซเป็นหลักสูตรเสริม
ครับ
นะครับเป็นสามช่วงนะครับก็ อันนี้ก็หลักสูตรเสริมเนี่ยเราเราประเมินตามความสามารถของเด็ก แต่อันนี้ก็ตามเกณฑ์ของมันหลักสูตรอิสลามศึกษากับสามัญศึกษาก็ตามเกณฑ์ที่กระทรวงกำหนดนะครับครับ
ครับ แล้วกิจวัตรประจำวันของเด็กนะครับแต่ละวันนี้เขาต้องต้องทำอะไรบ้างที่นี่
กิจวัตรประจำวันของเด็กที่จริงเด็กมาเรียนวันหนึ่งสิบเอ็ดชั่วโมงนะ
ครับ อ่าฮะ
ตามนักจิตวิทยาเนี่ยเขาน่าจะค้านผมมากนะ
อ่ามัน ครับ
เพราะว่าเด็กอยู่เรียนแต่เราเรียนสามัญอีกอีกอีกโลกทัศน์หนึ่งนะ
ครับ
เรียนอิสลามศึกษาก็อีกอีกอีกโลกหนึ่งเรียนทาฟิศกุรอานก็อีกโลกหนึ่งเราก็คิดแบบนั้น
ครับอีกลูกหนึ่ง ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้ กิจกรรมของเด็กเรื่องเล่นนี่เราให้เล่นนะ สี่โมงละหมาดอัสรีเสร็จทุกคนต้องเล่นลงสนามหมด
อ๋อเล่นกีฬาอะไรกัน
เพราะว่าสนามบอลของเราสนามฟุตบอลก็เป็นมาตรฐานนะก็เป็นก็เป็นอันดับหนึ่งในเครือข่ายของอำเภอเทพา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นก็ถ้าผู้หญิงมันมีเวลาที่ผู้หญิงก็มีเวลาเล่นบางคนบางคนตอนสัปดาห์หนึ่งวันเขาจะทำกับข้าว คืออาหารที่เลี้ยงเด็กสองร้อยชีวิตนี่เป็นฝีมือของนักเรียนผู้หญิงที่จะต้องจัดอาหารวันละสามมื้อให้กับเพื่อนๆอีกสองร้อยคน
อ๋อ
อันนี้เป็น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 ส่วนที่สำคัญมากสำหรับคือเป็นการฝึกทักษะ
ครับครับ
การเป็นแม่บ้าน
ด้วย
ของลูกๆเนี่ยถ้าเขาอยู่กับผมหกปีเขาจะถูกฝึกหกปีนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ถ้าเข้าเวรเนี่ย ส่วนว่าถ้าคนหุงข้าวเนี่ย เช้าเขาทำกับข้าวสำหรับเที่ยง
ครับ
ตอนเช้าเขาจัดเช้าแล้วก็ทำกับข้าวสำหรับเที่ยงเที่ยงนี่เขาเลิกปั๊บกินได้เลย แต่พอตอนเย็นนี่เขากินดีหน่อยเพราะจะมีเวลาทำนะมีเวลาทำเยอะทำอาจจะทำอะไรต่างๆก็เป็นงานของเป็นงานอดิเรกของเด็กหญิงทุกคนที่จะสัปอาทิตย์ละหนึ่งครั้งจะต้องเผชิญกับ
อ่า ครับ
กับการเรียนรู้ตรงนี้
ครับผม
แต่สำหรับการพิเศษของนักเรียนชายผมจะฝึกเป็นช่าง
ครับ
โดยเฉพาะช่างปูนนะครับช่างก่อสร้าง
ช่างก่อสร้างทั่วๆไปนะ
ทั่วๆไปเนี่ยวันนี้เห็นด้านหลังเนี่ยน่าจะเห็นในกล่องนะเป็นเป็นเป็นฝีมือของนักเรียนผู้ชายเขาเริ่มตั้งแต่ตั้งเสาวางเสาทำคานขึ้นข้างบนอะไรหมด
ครับ อ่า ครับ อ๋อทำเองหมดเลยทั้งหมด
นะครับทำเองหมดเลยนะครับเป็นเป็นงานที่เราฝึกให้มีทักษะ
ครับ
นะอนาคตไม่ต้องจ้างนายช่าง ทำเองได้
ครับ
นะอย่างมากก็ทำของตัวเองได้เพราะมันเรียนรู้หมดนะซื้อเสาขนาดไหนวัดแบบไหนเรียนรู้หมด
แล้วเวลาช่างเวลาสอนพวกก่อสร้างเนี่ยเป็นไงฮะใครมาเป็นครูสอนด้วย
อาจารย์จะเป็นอาจารย์จะเป็นสถาปนิกเองอาจารย์จะเป็นจะเป็นจะเป็นวิศวกรคุมเองนะ
อาจารย์สอนเอง สถาปนิกเอง อ๋อครับ สถาปนิกนะฮะ
สถาปนิกนะ
ไม่ใช่
ไม่
สถาปนิกอะ
ไม่ใช่สถาปนิกสถาปนิกนะ
สถาปนิกเอง
สถาปนิกเองก็ดูแลเด็กเพราะว่าอาศัยพื้นฐานเป็นคนจบฟิสิกส์มา
ครับผม อ่าครับ
วัดทางนี้ทางนี้ไปยังไงนี่ก็เขาทำได้โค้งเท่าไรเหลี่ยมเท่าไรก็ทำได้
อ่า ครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยนี่ก็คือกิจกรรมของเด็กนักเรียนชาย
กิจกรรมคนเด็กนักเรียนชาย
นะครับก็เห็นว่ารั้วอะไรต่างๆนี่ก็ก็ใช้
รั้วก็ให้เด็กเริ่มเริ่มนี่เริ่มทำรั้วด้านหลังนักเรียนก็นักเรียนทำนะครับนักเรียนทำ
ครับ ครับ ครับ
ก็
เห็นว่าให้ให้เป็นค่าเป็นค่าจ้างด้วยเหรอฮะเวลาทำ
ค่าจ้างด้วยถ้านักเรียนทำก่ออิฐถ้าชาวบ้านเขาเขารับจ้างร้อยหนึ่ง
ครับ
นักเรียนของอาจารย์อาจารย์จะให้ห้าสิบบาทแต่ขาดทุนนะ เพราะมันซอยเดี๋ยวโควต้าเดี๋ยวโคกเดี๋ยวน้ำแดงเดี๋ยวน้ำเหลืองเดี๋ยวมันมันซอยมาขาดทุน
อ๋อ ครับ
นะขาดทุนกับจ้างชาวบ้านอีกเดี๋ยวขนมโน่นขนมนี่นะแต่ว่าเราลูกเรานะ
<laughs> เลี้ยงเยอะเลย ครับ
ให้กินก็เราให้กินอยู่แล้วเหนื่อยก็กินพิเศษหน่อยเอามีเงินก็ให้เขาเล็กน้อย
อ่า อ๋อครับ
มันจะได้มีกำลังใจครับ
ครับผม
บางคนไม่ไม่กลับเวลาปิดเทอมมาอยู่ที่นี่
เอาไปถึงอยู่ที่นี่เลย
เพราะเขามีรายได้ชัดนี่
อ่า
เลยทำทำทั้งวัน
ครับ ครับ
เฉพาะปิดเทอมนี่ให้ตามในช่างเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างสมมติว่านักเรียนผู้หญิงที่ว่ามีการจัดอาหารให้กันกับทั้งทั้งหมดเลยเนี่ยวันหนึ่งนี้ได้มีการกำหนดไว้ไหมว่ากี่กี่กี่คนเด็กนักเรียนผู้หญิงที่จัด
ก็สองร้อยคน
ทำอาหารอะ ไม่ให้
สำหรับ
หมายถึงเป็นคนทำอาหารเนี่ย
อ๋อตอนนี้เด็กสมมติเด็กเด็กเจ็ดสิบเป็นไง
เวนอะ ครับ
มันมันเจ็ดสิบกว่าถ้าเจ็ดสิบก็วันละสิบ
อ่า วันละสิบคนแล้วก็หมุนกันไป
ใช่ไหม หมุนกันไปหมุนกันไปเรื่อยๆก็แสดงว่าคนทำงานวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าสิบคน
ครับ ครับ แล้วมันจะไปกระทบต่อผลการการเรียนอะไรไม่รู้ว่าได้มีการกำ
ไม่มีซูโบเสร็จลงครัว
เอาลงทัวร์เลย
เอาซูโบเสร็จลงครัว ประกอบกับเด็กเฉพาะเวรนี่เวลาหลังซูโบเขาไม่เรียนก็ไม่มีโอกาสเรียนก่อนแต่แต่อาทิตย์ละวันเอง
ครับ อาทิตย์ละวันนะครับ
อ่าเขาจะลงครัว
ก็ถือว่าได้มาเรียนรู้อย่างนี้นะครับโอเค
เพราะเพราะได้มาเรียนอ่าครับก็ทุกทุกคนจะเป็นแบบนี้
ครับ แล้วพอตอนตอนตอนเที่ยงนะฮะ
ตอนเที่ยงแค่ตักกิน
อ๋อคือทำมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
ทำตั้งแต่ตอนเช้า
ครับ
ตอนเที่ยงผู้หญิงก็จัดกลุ่มผู้หญิงตักกินผู้หญิงผู้ชายก็ตักตักกินของผู้ชาย
ครับ
ในเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วหมากับกินนี่พอดี ไม่รีบกินก็ไม่รีบหนึ่งชั่วโมงครับ
ครับ แล้วก็พอตอนพอตอนเย็นก็คือเข้าสู่สภาวะปกติเห็นว่าที่อาจารย์ว่าคือกินดีหน่อยเพราะว่ามีเวลาในการทำ
อาซาว่า อ่า อ่า ต้องทำต้องขูดมะพร้าวต้องแกงเหลืองแกงอะไรแล้วต้องทำดีหน่อย
ครับ
ของถอนตอนเย็น
ครับผม
ส่วนมากเด็กที่นี่กินปลา ไข่
ครับ
เพราะว่า process มันง่ายใช่ไหม
ใช่
ปลาในบางทีเราให้ไปซื้อก็ให้ให้ ยกกลับมาทั้งทุกคนทำปลาหมดแล้วก็เก็บเก็บเก็บของเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ขายก็แต่ช่วงนี้นี่อินชาอัลลอฮ์อีกเดือนสองเดือนมันกินเนื้อ
ครับอ๋อกินเนื้อ
แต่ เด็กเริ่มเบื่อเพราะมีคนมากุรบานให้
กุรบานเลยฮะ อ่าครับ
กุรบานเราจะเราแจกให้ชาวบ้านเล็กๆนั้นเราก็เก็บใส่ตู้เย็นให้กับเด็กเพราะเขาเนี้ยกุรบานจะให้เด็ก
ครับ ครับ
กินเราก็เก็บให้เด็ก ก็นี่นี่ตั้งแต่เปิดนี่เนื้อทุกวัน
เนื้อทุกวันเลยใช่ไหมตอนนี้
นะ ปลารู้สึกไปสอนไปซื้อสองครั้งเอง
ครับ
เมื่อปลาก็ให้เด็กจัดเมนู ใครจะทำซุปแกงทอดอะไรเด็กจัดเองจำนวนเท่าไรเขากะเอง
ครับ
แต่ทำเวลาเกะเด็กดูแต่ว่าทำกับข้าวให้กับสองร้อยคนเนี่ยมันมันลำบากเหมือนกันนะจะกำหนด เป๊ะๆจะกำหนดเป๊ะเมื่อคืนทอดเนื้อเนื้อทอดใครๆก็ชอบคนกินก่อนก็หมดต้องทำกับข้าวรอบสอง
อ่าครับ ครับอาจจะกินเกินโควต้าไปหน่อยจะไม่ต้องเป็นเนื้อครับ
กินเกินโควต้าหน่อยเพราะว่ามันอร่อยขึ้นมันอร่อยก็กินโควต้าก็ไม่ว่า
ครับ
เราก็จัดเมนูใหม่ให้เด็กก็ทำเอง ก็มีความสุขครับมีความสุขอยู่กับเด็กๆแบบนี้
ครับผม
มีโอกาสทำ
แต่ทำทำมานานแล้วยังครับที่นี่อาจารย์
สิบสองปีครับ
สิบสองปีมันถึงว่าเป็นตั้งแต่บุกเบิกเลยใช่ไหม
เรา ปีสี่เจ็ดนะ
ครับ
ปีสี่เจ็ดบุกเบิกรุ่นแรก
ครับ
นะบางเข้าที่นี่ปีสี่หก สี่หกก็เคลียร์อะไรต่างๆสี่เจ็ดนี่เปิดเป็นทางการ
ครับตอนแรกนี่เข้ามานี่เด็กๆเยอะไหมประมาณกี่คน
สิบหกคน
สิบกว่าคนใช่ไหม
แต่สิบหกคนนี้
มาสิบหกคน
เข้าเล็บหนึ่งเลยนะ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นถ้าพูดถึงเรื่องอัลลอฮ์ให้กับอาจารย์ที่นี่มันเรื่องแปลกนะ ที่วะกัฟ
ครับ
ใช่ไหม ยังไม่มีอะไรมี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 ห้องน้ำกับอะไรย้ายพื้นที่ปกติมันย้ายไม่ได้ถ้าไม่มีอาคารเรียน
อ่า
อ๋อนี่ย้ายได้ อันนี้เป็นเรื่องที่พอเปิดปั๊บได้วงเล็บหนึ่งเลยเด็กสิบหกคน
ครับ ครับ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งซึ่งคนอื่นจะพบยากนะ คิดว่าคิดว่าก็จะพบยาก
ครับ บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นมากอะกว้างขวางแล้วเห็นมีสวนปาล์มสวนอะไรด้วยนี่
กว้าง อ่านี่โรงเรียนก็มีปาล์มเริ่มเปิดปาล์มเริ่มตัดแล้วเด็กๆก็จะตัดปาล์มนะ
มาถึงอาจารย์ปลูกเองหรือเปล่าดูเด็กๆปลูก
นี่นี่นี่รอบรอบโรงเรียนนี่ปาล์มประมาณสองร้อยต้น
ครับ
เด็กเวลาแดงมันจะขอตัดเพราะว่าอาจารย์ให้ ร้อยบาทนี่ให้เขาสี่สิบ
อ๋อจ้องกันเลยใช่ไหม
นะ ชอบเลยจองเป็นแถวแล้วก็อีกหกสิบบาทก็ซื้ออาหาร ในครัว
อ๋อ ครับ
ทีนี้เขาเริ่มกำลังบูมเรื่องเปลี่ยนยางเป็นปาล์ม นะแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์อยู่ที่นี่นี่เอแล้วก็คุณพ่อท่านเอง
ครับ
นะแล้วก็นา เขาได้รับเขาดูแลอย่างดีนะที่เนี่ย ไม่เคยปิด ไม่มีอะไรเคยหาย
อืมครับ
ไม่สักอันหายไม่มี
อ๋อหมายถึงชาวบ้านในชุมชนก็ช่วยกันดูแล
คือ ชาวบ้านมาเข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 าดูแลแบบแบบไม่ต้องมีรั้วนะ
ครับ
เขาเขาดูแลอย่างดีแล้วก็เขาให้ความช่วยเหลือให้ ดูแลตลอดบางทีวันสองวันไม่ได้อยู่บ้านโรงเรียนปิดเราจะกลับไปเยี่ยมแม่ไปเยี่ยมอะไรก็อยู่แบบนี้แหละ
อ๋ออยู่แบบนี้ก็ชาวบ้านก็มาช่วยกันดูแล
เออ เออไม่ได้มาดูแต่เขาดูข้างนอก
อ๋อครับ
เขาดูแบบระบบอัตโนมัตินะ
ครับ
แพะเป็นสิบสิบตัวมีตลอดเวลาไม่ นะไม่มีปัญหา
ครับผม เอ่อวันก่อนเห็นอาจารย์มีการจัดจัดงานขึ้นมานะครับเพื่อที่จะงานนี้เพื่อที่จะขอเงิน มาบริจาคอะไร
งานเมื่อวันที่ยี่สิบ
ครับผม
เมื่อวันที่ยี่สิบกันยาเป็นงานจัดหางบรายได้เพื่อจ่ายหนี้
ครับ
นะที่ยังค้างกับมูลนิธิแห่งหนึ่งอีกหนึ่งล้านบาท
ครับ
ที่เขาสร้างอาคารสร้างฐานมัสยิดสร้างฐานหอพักสร้างฐานอะไรแต่ด้วยเงื่อนไขเงื่อนไขบางประการจำเป็นต้องจ่ายต้องจ่ายคืนเลยจัดงานวันที่ยี่สิบ
อ๋อครับ ครับ
นะวันที่ยี่สิบนี้เพื่อเอารายได้มาจ่ายหนี้เขาหนึ่งล้านบาท
ให้กับมูลให้กับมูลนิธิที่ว่านี้ครับผม
ครับหนึ่งล้านบาทครับ
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ยังไม่ถึงล้านแต่เหลือไม่มากแล้ว
อ๋อครับผมเป็นไงบ้างบรรยากาศเล่าให้ชมฟังนิดหนึ่งวันนั้น
ก็บรรยากาศอัลฮัมดุลิลละห์ได้รับการสนับสนุนจาก
เผื่อบางท่านยังอาจจะยังไม่ได้มา
ชาวบ้านจากพี่น้องในในหมู่บ้าน บ้านตาแปะโดยเฉพาะนะ
ครับ
แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงแล้วก็ ครูบาอาจารย์ทุกคนชวนกันไปเชิญมาแล้วก็อายะเองก็เชิญแบบไม่หยุดเป็นเดือนนะนะ
ครับ
เชิญแบบลูกผู้ชายอ่ะ แบบไม่เคยเชิญอะไรงานที่ไหนก็แล้วเข้ามาร่วมงานดีนะครับและจนถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
ตั้งเป้าจะเอาหนึ่งล้านยังขาดอีก หมื่นหกพัน บาท
อืม
จะได้ครบล้านก็อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วอินชาอัลลอฮ์
ครับ ครับ ครับผม
นี่นะอินชาอัลลอฮ์คงจะมาคงมามาอีก
ครับ
เพราะมาหลังๆนี่มันหนักๆอ่ะ
หนักๆนะ
มาที่อาจารย์สองคนมาก็จะครบแล้ว
<laughs> ครับผม
เพื่อนสนิทที่ยังไม่มามีอีกหลายคนนะครับ
ครับครับ ครับ
ก็คิดว่าอินชาอัลลอฮ์ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ครบก็เราก็จ่ายถ้าเรามีก็ที่นี่หนี้มันยังมีนะ
ครับ
หนี้หนี้หนึ่งล้านบาทของอุสตามะแล้วก็
ครับ
หนี้อะไรหนี้ที่เริ่มก่อสร้างใหม่ๆแสดงว่าสิบสามปีแล้วอันนี้ก็ของมูลนิธิหนึ่งประมาณแสนสี่
อ๋อ ครับ
เขาไม่เคยปริปากนะ
อ๋อครับ
แต่ก็โทรไปบอกว่าล่ะของคุณผมจะจ่ายเป็นมือแรกเลย
อ๋อ
เพราะว่าในฐานะที่ว่า เราเป็นหนี้เขาก่อนเพื่อน
ครับนานแล้วครับโอเค
แล้วก็บอกอุสตามะนี่เหมือนกันผมได้เท่าไหร่ผมขอจ่ายคนที่ผมเป็นหนี้ก่อนคุณก่อน
ครับ
เพราะเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะเรื่องดินเรื่องอะไรนี่ทั้งหมดเนี่ยแต่อุสตามะก็ เจ้าหนี้หนึ่งล้านก็เอาไม่เป็นไรเหลือเท่าไหร่ให้แกก็โอเค
ครับ
แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์
ครับก็อินชาอัลลอฮ์นะฮะก็อาจจะไปออกอากาศทาง TMTV
ครับ
นะครับตอนนี้ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะครับต้องการอยากจะร่วมนะครับในการบริจาคอะไรต่างๆนะครับก็เราจะขึ้นขึ้นหมายหมายเลขบัญชีไว้
ครับ ครับครับ
นะครับขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
ครับ
นะครับเผื่อเขาจะติดต่อมาทางอาจารย์นะครับสอบถามอะไรเพิ่มเติมอาจจะมาช่วยดูแลเด็กกำพร้า
ครับผม ครับ
หรือมาบริจาคข้าวสารหรือมาบริจาคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสถาบันที่
ครับครับ เป็นสถาบันที่ให้การสงเคราะห์นักเรียนทั้งระบบเลย
ที่ดูแลครับสงเคราะห์ ครับ
นะครับ ก็ผมเองก็ได้ สละตัวเองนะ
ครับ
ผมก็อยู่บ้านวอกัฟ นะ
ครับ
<laughs> อายะก็อยู่บ้านวอกัฟสมัยก่อนอยู่อาจารย์เป็นมหาวิทยาลัยบ้านพัก
ครับ
สมัยเป็นโต๊ะครูก็อยู่บ้านวอกัฟอยู่กับเด็กๆนะไม่ได้สร้างบ้านเองอยู่บ้านวอกัฟของอัลลอฮ์มันก็มีความสุขดี
อยู่ ครับ ครับ มีความสุขนะฮะมีความสุขทางใจแล้วก็
มีความสุข ครับ
ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากกับเรื่องของ
เลยเลยกับบ้านบาบอที่ตาแปดมันไม่ได้รู้หรอก <laughs> มันดูเหมือนปอนนอกเด็กๆนะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ครับครับ ครับผม
เรามีความสุขแบบนี้
ครับ
นะ โอเคอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าพี่น้องจะสนับสนุนก็ได้ทุกเมื่อนะครับ
ครับ
เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้เราใช้ได้หมดแต่ยังไม่สวย
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากจะให้ที่นี่สวยก็
ก็ช่วยกันบริจาค
ช่วยช่วยกันบริจาค
อ่าช่วยกันมาเยี่ยมเยียนก็ได้ใช่ไหมแล้วก็มามาดูตัวนี้
แล้วก็ มาเยี่ยมเยียนช่วยยังอย่างน้อยก็ช่วยดุอานี่อันดับหนึ่งช่วยดุอาให้อะไรที่ผมทำไปนี่ให้อัลลอฮ์ดูแลเพราะว่าผมทำงานบนพื้นฐานของ
ดูอาครับ ครับ
ทั้งหมด บนพื้นฐานงบตะวักกัลอัลลอฮ์
ครับ
เพราะว่าถ้าเอางบตั้งก่อนแล้วทำผมทำไม่ได้เพราะผมไม่ใช่คนรวย
ครับ
แต่งบที่ว่าโดยความตอฮีดความเชื่อความมั่นใจในการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ผมมีสูง
ครับ
แล้วก็ทำสิบสองปีนี่ก็ไม่เคยอดนะ
ครับ
เด็กเป็นรอยชี้ไหมอัลลอฮ์ช่วยอัลลอฮ์ให้ช่วยมาตลอดนะครับแต่ที่จัดงานวันที่ยี่สิบ
ก็คืออัลลอฮ์ช่วยช่วยเหลือมาตลอดแล้วก็ ครับ
อัลลอฮ์ก็ช่วยแต่ให้เราออกงานหนักหน่อย
ครับ
<laughs> แล้วก็อัลลอฮ์ช่วยจริงเกือบล้านนะ
ฮะ
อัลลอฮ์ช่วยแต่ทำงานหนักหน่อยก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเราก็ทำทำบุญไป
ครับ ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณทาง TMTV และก็หวังจากพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาจะมีส่วนร่วมที่นี่บ้าง
ครับ
นอกจากที่อื่นนะ
อ่า
มามีมามีส่วนร่วมกับผมบ้างก็จะเป็นขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็อัลลอฮ์จะให้การตอบแทนกับท่านเอง
ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็นี่ก็คือนะครับเรื่องราวที่ได้มาพูดคุยกับที่โรงเรียนจริยศาสตร์อิสลามนะครับที่ อำเภอเทพาที่นี่ตำตำบลตาแปดได้ไหม
บ้านตาแปด
บ้านตาแปดใช่ไหมฮะบ้านตาแปด
ตำบลปากบาง
ตำบลปากบางนะครับ
อำเภอเทพา
อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับซึ่งท่านผู้ชมเองก็ นะครับได้รับรู้เรื่องราวต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเสียสละนะครับของ บาบอดิงใช่ไหมที่รู้จักกันอ่า
อาจารย์อาจารย์นูรุดดีนครับบาบอนูรุดดีน
อาจารย์นูรุดดีนนะฮะหรือบาบอดิงที่หลายคนรู้จักกันนะครับแล้วก็ท่านนั้นได้มีการเสียสละอย่างสูงทีเดียวนะครับเพื่อที่จะ สร้างสรรค์สังคมมุสลิมนะครับโดยเฉพาะการ สงเคราะห์ เด็กกำพร้าเด็กยากจนนะครับแล้วก็เด็กอนาถานะครับเพื่อที่จะให้เขานั้นได้มีโอกาสทางการศึกษาให้ทัดเทียมกับคนอื่นๆนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะร่วมกันบริจาค นะครับให้กับทางโรงเรียนนะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ หรือโอนเงินเข้าบัญชีก็ตามหมายเลขบัญชีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางหน้าจอในขณะนี้นะครับวันนี้ผมชันวิทย์มาโสนะครับแล้วก็ทางคณะผู้บริหารนะครับของโรงเรียนจริยศาสตร์ทุกท่านก็ต้องมาลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
يا ظلام الليل يكفي ما سكبنا من دموع، هتفت فيك جموع أو تصغي للجموع، حين نادت يا ظلام الليل أوقدنا الشموع.